ทุกคนบ้านสวนโฮมสเตย์ค่ะทุกคนจ๋านี่ค่ะเดี๋ยวเราจะเช็คเอาท์นี่สวยมาก บรรยากาศดีมากนะฮะเดี๋ยวจะต้อง เดินไปในเมืองชมบรรยากาศทุกคนดูสิ นะฮะมีทั้งต้นเงาะลำไยลำไยมีไหมมีมังคุดค่ะมีเงาะเงาะโรงเรียนแท้เลยค่ะทุกคน นะฮะ เดี๋ยวจะเดินชมบรรยากาศไปอีกรอบหนึ่งนะฮะทุกคน ตรงนี้จะเป็นต้นสีตรังทุกคน นะฮะดอกสีตรังเคยเห็นหรือยังนี่มีร่วงอยู่ดอกหนึ่งเมื่อเช้าเห็น นะฮะนี่ค่ะดอกสีตรังหน้าตาแบบนี้ นะฮะนี่ห้องบ้านลีลาวดีเป็นหลังๆค่ะห้องนี้จะถ้ามีตู้เย็นต้องไปใช้ตู้เย็นรวมแต่ถ้าห้องหลังใหญ่ๆจะมีตู้เย็นพร้อมครบทีวีตู้เย็นค่ะ ต้นไม้เยอะมากทุกคนไม่อยากไปเลยอยากนอนแล้วก็ทำงานออนไลน์ ทำหลักสูตรอยู่ในนี้ นะฮะ นี่ฮะบรรยากาศทางออกทางเข้าเลี้ยวซ้ายไปก็จะเป็นอีกบรรยากาศหนึ่งเป็นเหมือนฝายเก็บน้ำพระอาทิตย์ตกดินจะสวยมากเลี้ยวขวาก็จะเป็นต้นเงาะโรงเรียนต้นแรกแล้วก็ สะพานแคบที่สวยที่สุดตื่นเต้นนะเวลารถไฟมาก็ถ่ายรูปมุมเห็นเบื้องหลังเป็นภูเขาหินปูนของสถานีรถไฟนาสารทุกคนจ๋า นะฮะไป เดี๋ยวเราไป ข้างนอกกันในเมืองกันนะคะตามมาฮะทุกคนใครจะมานาสารเมืองเงาะอร่อยที่สุดอุ้ยคิดถึงอะทุกคนไม่อยากออกไปเลยแต่ต้องไปเพราะว่าเดี๋ยวเรามุ่งหน้าเข้ากรุงเทพเพราะมาหลายวันแล้วเหมือนกันเนาะ ไล่เรียงมาเรื่อยๆช่วงไหนว่างแล้วก็มีเวลาก็จะมาถ่ายทำอย่างเงี้ยฮะเพื่อเอาของดีๆสิ่งดีๆอาหารอร่อยที่พักดีๆมาบอกให้ชาวโลกรู้ให้ตามรอยกันมาเที่ยวกันมาสนับสนุนนะฮะ มาสนับสนุนการท่องเที่ยวอะไรก็ว่าไปทุกคนจ้ะ นี่ฮะทุกคนบ้านในสวนโฮมสเตย์บ้านดนตรีวิถีไทยใส่ใจสุขภาพจริงๆจะเป็นเมนูอาหารสุขภาพด้วยนะฮะเป็นบ้านดาราฮะทุกคนแต่ตอนนี้เนี่ยพักชั่วคราวเนื่องจากว่าคุณแม่ที่เป็นเจ้าของร้านเนี่ยอาจจะเป็นแม่ครัวที่แบบต้องพักผ่อนหน่อย นะฮะเรื่องสุขภาพอะไรเงี้ยฮะ ก็เลยช่วงนี้พักผ่อน นะฮะ นี่ฮะเดินทางนี้ออกมาทางนี้เลย ถ้าไปอีกทางหนึ่งจะไกลมากทุกคนนี่ฮะ ถ้าไปทางนี้จะไกลเป็นกิโลเลยเพราะว่าอ้อมหาทุกคนพูดสั้นๆว่าอ้อมเลยแต่ก็จะผ่านสวนทุเรียนสวนเงาะมีหมาฮะตรงนั้นจะมีหมาซน ตรงนี้ต้นบุกใช่ไหมฮะ ต้นบุก นี่ต้นลีลาวดี นี่จ้าทางเข้าทางออกซอยบ้านในสวนหนึ่งนะฮะจะเห็นเนี่ยสะพานแคบ แล้วก็จะเห็นหน้าผาที่เจ้าแม่กวนอิมฮะถ้าเราเดินไปตรงนี้เนาะ แต่เรามีทางออกตรงนี้ฮะ ถนนจะขลังเดี๋ยวเดินตัดตรงนี้เลยอีกรอบหนึ่งนี่ฮะเดินเลียบหน้าโรงเรียนบ้านนาสารไปก็ไปรถไฟได้เข้าตรงนี้นะฮะก็จะเป็นต้นเงาะต้นแรก นะฮะ เราเดินตรงนี้จะได้ไม่เปียกน้ำ โรงเรียนจะไปถึงตรงนี้ได้นะฮะทุกคน แต่เราลอดใต้สะพานไหม ลอดใต้สะพาน จะได้เดินง่าย นี่จ้าเราขึ้นมาบนนี้แล้วเมืองเงาะทุกคนป้ายสะพานแคบเดินลอดมาเมื่อกี้เห็นไหม นี่เราเดินตรงไปตรงนี้นะก็จะเห็นอนุสาวรีย์เงาะ ตรงนี้ชอบมากแผนที่ท่องเที่ยวเมืองนาสาร นะฮะ ตลาดไนท์บาซ่าก็หน้าสถานีรถไฟนั่นแหละนะครับ แล้วสวนสาธารณะใจคีรีอยู่ตรงไหนยังไม่เคยไปใช่ไหมคลองฉวางจำได้ไหมที่มีเจ้าแม่กวนอิมตรงหน้าผาสวยมาก นะครับ แล้วก็มีสัญลักษณ์เมืองเงาะอยู่ข้างบนนะฮะ เหมืองแกะไปทางนี้ฮะ เห็นเขาบอกว่าข้ามสะพานลอยนี้ไปสะพานเนี่ยฮะที่มีมอเตอร์ไซค์ ติดกับสะพานแคบเนาะก็จะเป็นเหมืองแกะแซนดูนนะฮะสะพานแคบก็อยู่ข้างหน้าเรานี่แหละ นะฮะ แล้วก็ใครไปเที่ยวถ้ำขมวนารามก็ หาทางไปเอามีรถ ดอยปู่เสือ น้ำตกเหมืองทวดนี่สวยจัง น้ำตกตาดฟ้าดาดฟ้าก็สวยทุกคนอ่ะเราเดินไปรถไฟเนาะ ไม่ไปทางคลองฉวางละตรงนั้นอย่างที่บอกว่ามีพิซซ่า มีร้านอาหารติดกับลำธารสวยมากทุกคนไปตอนเย็นๆจะแบบฟินมากแล้วก็ถ้าไปช่วงสายๆตรงนั้นนะฮะตรงบางจากนะฮะไม่ไกลจากพิซซ่าแอดนาสารก็จะเป็น ขนมจีนอร่อยมากขอบอกของป้าจงก็ไม่ไกลจากบ้านในสวนโฮมสเตย์เดินไปได้ค่ะ กินกาแฟอาหารเช้ารองท้องแล้วก็เดินชมเมืองเห็นไหมมีเขาสวยๆอยู่ข้างหน้า ภูเขาหินปูนซึ่ง ที่ไหนจะมีหาดใหญ่ก็ไม่มีแบบนี้ เชียงใหม่ก็ไม่มีบรรยากาศแบบนี้ที่ลำธารอยู่ในเมืองถูกไหมแต่ละที่จะมีว่า <coughs> ความแตกต่างเอกลักษณ์ อุ้ยบ้านนี้สวยนะเป็นสวนปาล์ม สองข้างทางที่เรากำลังเดินมุ่งหน้าเนี่ยก็ไปรถไฟแป๊บเดียวค่ะ ประมาณ500 เมตร600 เมตรแล้วก็เข้าเมืองไปกินขนมจีนอีกหลายร้านนะฮะใครอยากจะกินร้านอร่อยเยอะบางคนบอกว่าทำไมไม่ไปถ่ายที่บอกแล้วไงว่าเราไม่ได้ถ่ายทุกร้านไม่ได้กินทุกร้านแล้วก็บางร้านไปกินแล้วเนี่ยก็ไม่ได้ลงค่ะ ไม่ได้บอกต่อไม่ได้ทำเป็นคลิปโปรโมทให้เพราะว่าบางทีเนี่ยมันยุ่งวุ่นวาย นะฮะไม่ได้ว่าอวดของกินอยู่ตลอดเวลาไม่ใช่ นะฮะดังนั้นจงเข้าใจไว้ด้วยนะครับว่าช่องนี้เนี่ยเราก็ ลงเท่าที่สะดวก อยากลงก็ลงไม่อยากลงก็ไม่ลงอะไรประมาณอันไหนร้านไหนดีโรงแรมไหนดีเราถึงจะบอกต่อแน่นอน อยากให้ทุกคนตามรอยสนับสนุนสิ่งดีๆนะครับ เนี่ยทุกคนสะพานแคบนะฮะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นคล้ายๆกับเป็นร้านขนมจีนฮะทุกคน <coughs> ขนมจีน แล้วก็เข้ามากินฮะทุกคน แต่ก็ เปรียบเทียบระหว่างขนมจีนป้าจงแล้วเนี่ยสู้ไม่ได้ฮะแต่ก็อร่อยนะฮะไม่ได้ว่าแต่หมายถึงว่าถ้าไปร้านขนมจีนป้าจงตรงแถวพิซซ่านาสารนะฮะจะเยอะมากจานใหญ่มากราคาเดียวกันเลยฮะ แต่ตรงนี้เนี่ย <coughs> มีกล้วยเล็บมือนางค่ะทุกคนนี่ปลูกเองเหรอฮะ อุ้ยหวีใหญ่จังเลยนะทุกคนเนี่ยเรากำลังเดินมุ่งหน้ารถไฟ เรามาเมาส์ต่อเป็นประสบการณ์ฮะคืออย่างนี้เราเคยกินขนมจีนในเมืองนาสารจานละ20 บาทตรงแถวๆในเมืองนะทุกคนก็เดินหาเอา20 บาท ผักเยอะมากอร่อยมากแล้วก็ปริมาณก็พอสมควรนะ20 บาท แต่ไปกินกับป้าจงอ่ะ ขนมจีนเยอะมากผักเยอะมากมีสตอลูกหนงลูกเหนียงลูกเนียงอุ้ยไข่ต้ม40 บาททุกคนถือว่าสมเหตุผลนะเพราะผักเยอะผักคุณภาพจริงๆค่ะแล้วก็แต่พอเรามากินร้านเมื่อกี้อะเราก็นึกว่า20 บาท ก็เลยลองกินดูว่า ผักจะเป็นยังไงผักเยอะก็จริงแต่ว่า ขาดบางอย่างไปเยอะเลยที่นี่ก็จะเน้นแบบ ใบมะม่วงหิมพานต์ ยอดหมุยถั่วแตงแล้วก็อาจารย์ แต่ของป้าจงอ่ะจะเยอะกว่า นะฮะแล้วก็ มีน้ำยา แกงไตปลาวางไว้เหมือนกันก็คือให้ทุกคนตักเองได้เลยค่ะ ฉะนั้นเนี่ย เปรียบเทียบกันแล้วป้าจง number one นะ ทุกคน อร่อยคุณภาพครบผักเยอะ แล้วก็เยอะด้วยขนมจีนแบบกินแบบ เยอะมากอ่ะทุกคนเยอะกินจนแบบอิ่มเลย เอานี่มีคาเฟ่เหรอเปิดหรือปิดอยู่จ๊ะ เห็นแอร์ปิดอยู่ เปิดไหมหรือว่าหยุดโอ้ยมีต้นเงาะด้วยทุกคนมีเงาะด้วยค่ะ ว้ายมีเงาะสุกทุกคนนี่เดี๋ยวจะให้ดูว่าเงาะแท้หรือเงาะปลอมค่ะ นี่คาเฟ่เขาปิดเหรอ เนี่ยเงาะจริงทุกคน เงาะจริง ว้ายนี่มะม่วงหิมพานต์ก็มีค่ะ ไปดูไหม เขาปิดนี่ ปิดนะทุกคน ว้ายเงาะ เงาะจริงอ่ะทุกคน ขนาดลูกเล็กๆยังร่อนหวานอร่อยเลยทุกคน นี่ค่ะทุกคนเราสามารถเดินเลี้ยวซ้ายไปกินขนมจีนได้ มีทั้งร้าน 20 บาท ถ้าไปเลยไปหน่อยก็เป็นร้านป้าจงตรงบางจาก 40 บาทคุ้มมาก แต่ถ้าเกิด 20 บาทก็เหมือนกับครึ่งหนึ่งของป้าจงอะนะฮะงั้นก็ไปกินป้าจงดีกว่าแต่ร้านเมื่อกี้เนี่ย40 บาท ถามว่าผิดหวังไหมไม่น่าเลยกูนึกออกปะมีความรู้สึกเหมือนพอเราได้ตัวเปรียบเทียบแล้วอะเรานึกว่าเราไปนั่งกินเนี่ยเป็นร้านที่ 20 บาทเหมือนกับในเมือง แต่ของป้าจงเลยไปนิดเดียวฮะตรงแถว แลนด์มาร์คของลำธารสวยๆพิซซ่าแอดนาสารอยู่ตรงนั้นเหมือนกันไม่ไกลกับป้าจง รู้อย่างนี้เราก็เข้าใจไหมมันจะแบบรู้สึกว่า มันต่างกันเกินไปนะฮะ ใช่ไหมฮะตอนเราถามราคาบอกว่าถ้าเขาบอกว่า40ตกใจนึกว่าฟังผิด นึกว่า20เพราะว่า ปริมาณสู้ของป้าจงไม่ได้ผักเผือกคุณภาพต่างกันยิบลับเลยแต่เราก็สงสารเห็นใจนะเศรษฐกิจแบบนี้เนี่ยมันก็ต้องนะจะมาชาม20 บาททุกร้านมันก็ยากนะฮะนี่มะยมฮะ Star Gooseberry หันมานาสารโอ้ตายแล้วดูสิมะยมเก็บไปปลูกทุกคน กำลังมุ่งหน้าถึงสถานีรถไฟอีกนิดเดียวทุกคนว้ายเราเจอผู้ละหงแบบซ้อนค่ะทุกคนจ๋าเหมือนเป็น double ค่ะ เห็นไหม double เหมือนกับมีซ้อนนะฮะ ชบาซ้อนผู้ละหงซ้อนสวยมากทุกคน นี่ค่ะ เนาะสวย นะฮะ นวลอนงอาองค์โสภาสวยมากว้ายรถสวยจังเลยทุกคนรถคันนี้ อ๋อนี่จะเป็นร้านที่แบบยำปลาเมงต้มยำปลาเมงทุกคนเดี๋ยวงวดหน้าเนาะเรามานาสารคงเว้นเป็นอีกหลายหลายเดือนหลายปี คงจะมาที่นี่จะมากินปลาเมงให้ได้แล้วก็มาตามหาข้าวขาหมูที่มีในนี้นะแต่ที่แน่ๆเราเจอร้านหนึ่งแล้วแต่เขาไม่ต้อนรับไง นะฮะเขาบอกต้องปรึกษาลูกก่อนเราจะให้เราไปถ่ายได้ไม่ได้เราเงียบไปเลยเราก็จะต้องตามหาถ้าไม่มีก็แสดงว่าร้านนาสารเนี่ยไม่มีร้านข้าวขาหมูไหนที่แบบฟ้าดินส่งให้เราไปพิสูจน์นะฮะว่าเป็นร้านที่ดีจริงๆก็โอเคไม่เป็นไรเราก็มาพักผ่อนนอนโรงแรมหลากหลายออกไปว่าโรงแรมไหนที่เขาต้อนรับเราด้วยแล้วก็ทำเลแบบไหนด้วยแล้วฮะมันฟ้าดินลิขิตมาให้เราได้เจอกันเหมือนบ้านทรายทองอะฮะเขาจะต้อนรับ ขับสู้เพียงไหน ก็ต้องดูกันฮะ นี่จ้าในเมือง นาสาร นี่สถานีรถไฟนาสาร ลงปั๊บเจอธนาคารไทยพาณิชย์โดดเด่นง่ายสะดวกสบายตรงนี้กลางคืนก็จะเป็น night market ขายของแกงใต้เพียบเลยค่ะทุกคนจ๋าป่ะเดี๋ยวเราไปแถววัดอภัยเขตตารามทุกคนไม่ไกลเลยอยู่ข้างหลังนี้เอง นะฮะจะไปตั้งหลักที่นั่นก่อนจะรอขึ้นรถไฟฟ้า เอ้ยรถไฟนาสารสิเนาะ